สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองการอุ้มน้ำของดิน นี่คือดินทราย นี่คือดินเหนียว
นี่คือดินร่วน
การทดลองได้
อ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะต้องเติมอะไรลงไปก่อนคะอ่าใส่ดินได้เลยค่ะ
ดิ น
ค่อยๆเทนะคะ อ่าใส่ลงไปค่ะ ใส่ดินลงไปซ่าใส่ดินลงไปลูก ใส่ลงไปให้หมดเลยอ่านั่นแหละค่ะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนอ่ะเสร็จแล้วต่อไปเราจะทำอะไรคะ
ใส่น้ำ
อ่าใส่น้ำได้ค่ะ ใส่น้ำลงไป อ่าใส่ให้หมดเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะดูว่า น้ำไหลลงมาเป็นยังไง
อุ้ย ไหลแล้วค่ะครู
อ่าไหลหรือยังคะ
อุ้ยของเฟสไหลเยอะ
อ๋อ
เออเออ
เป็นยังไงคะ
ของเฟสไหลเป็นสีขาวด้วย
อันไหนไหลเยอะ อันไหนไหลน้อย เดี๋ยวดูนะคะสังเกตนะคะ
อันนี้ไหลน้ำไม่เหมือนกันเลย
ใช่ มันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมอ่าค่อยๆดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าน้ำแก้วไหนที่มีเยอะกว่ากัน
โอ้ยของเฟสออกก่อน
ดินมีทั้งหมดกี่ชนิดคะ
สา
สามชนิดหนึ่งดิน
ม ล้วน
ดินร่วนสองดิน
ดินเหนียว
สามดิน
ดินทรา
ดินทราย
ย
ดินชนิดไหนที่อุ้มน้ำได้ดีที่สุด
ดินเหนียว
ดินชนิดไหนที่อุ้มน้ำได้ไม่ดีเลย
ดินทราย
ดินชนิดไหนที่อุ้มน้ำได้เล็กน้อยถึงปานกลาง
ดินล้วน
โอเค วันนี้การทดลองเสร็จแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมาก
ประโยชน์ของดินทรายใช้ในการสร้างบ้านสร้างบ้าน การอุ้มน้ำของดิน ดินเหนียวน้ำผ่านได้ยาก ดินร่วนน้ำผ่านได้ปานกลาง ดินทรายน้ำผ่านได้ ง่าย สีของดิน ดินเหนียวสีดำ ดินทรายสีน้ำตาลอ่อนร่วนสีน้ำตาลเข้ม การจับตัวของดิน ดินเหนียวจับตัวเป็นก้อน ดินทรายไม่จับตัวเป็นก้อน ดินร่วนจับตัว เป็นก้อนปานกลาง